เทพีไอซิส เทวีแห่งมนตราและความอุดมสมบูรณ์ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสือใน อี พี ที่ สี่สิบ อี พี นี้นะครับ ผมหมีอรรถพลก็จะนำเรื่องราวของเทพีไอซิส ซึ่งเป็นเทวีองค์แรกเนี่ยนะครับ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันจากหนังสือเรื่องเทพนารีนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เทพีไอซิสเนี่ยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเทวีแห่งมนตราและก็ความอุดมสมบูรณ์ เทวีองค์นี้เป็นทั้งพระมเหสี ก็คือเป็นเมียนะครับ แล้วก็เป็นน้องสาวของโอริซิส เทพโอริซิสนะครับ ถือได้ว่าเป็นเทพีแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร และความอุดมสมบูรณ์ เดิมทีเนี่ยนะครับ เทพีไอซิสเนี่ยก็ เขาบอกว่าเป็นที่นิยมนับถือกันมากนะครับ ในดินแดนทางภาคเหนือตอนเหนือของดินแดนอายคุปเนี่ยนะครับ ต่อมาเนี่ยความเชื่อของเทวีองค์นี้เนี่ยก็เริ่มขยาย นะครับ จากแค่กลุ่มเล็กๆทางภาคเหนือเนี่ยนะครับ ก็ขยายไปจนทั่วเนี่ยนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวแทนแห่งเทวีทั้งปวง นะครับ ของทางอียิปต์ด้วย เทพีไอซิสเนี่ยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเริ่มจาก เทพนะฮะ เก็บ เทพเก็บนะครับ กับนุชนะครับ ก็คือเป็น ก็เรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นเทพเก็บกับเทพนุชเนี่ยก็คือมีลูกออกมานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นห้าพี่น้องนะครับ ก็ คือมีโอริซิสนะครับ แล้วก็ฮามาคิสนะครับผม แล้วก็เทพเซต แล้วก็เป็นโอริซิส และสุดท้ายก็คือเนปทิสนะครับ ห้าคนพี่น้อง ซึ่ง โอริส โอริซิสเนี่ยก็ได้ เทพีไอซิสเนี่ยเป็นก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นทั้งน้องสาวด้วย แล้วก็เป็นมเหสีด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยใน ส่วนของเทพีไอซิสเนี่ย ได้รับความฉลาดเนี่ยนะครับ ประทานพร ด้านความฉลาดว่าให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีเนี่ย จากสุริยเทพรานะครับ แล้วก็ได้รับการสอนเวทมนต์ จากเทพเจ้าทอสนะครับ ซึ่งถือได้ว่าก็ อย่างที่บอกครับก็คือเป็นเทพีแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ได้รับการสอนเวทมนต์เนี่ยก็คือเป็นเทวีแห่งมนตราเนี่ยได้รับการสอนมาจากเทพเจ้าทอสอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดนะครับ ส่วนของเอ่อ ความลับจักรวาลมาจากสุริยเทพราด้วย นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือ เทพีองค์เนี้ยไอซิสเนี่ยก็คือปั้นดินเหนียวขึ้นมาเป็นงูเห่านะครับแล้วก็ เอาดินเหนียวตัวเนี้ยเสกขึ้นมานะครับเป็นงูเห่าแล้วก็ไปแอบซ่อนไว้ ในบริเวณที่เป็น ทางเสด็จ นะครับก็คือทางผ่านเนี่ยของสุริยเทพ พอถึงเวลาเนี่ยก็เป็นไปตามคาดหมายก็คือสุริยเทพก็เสด็จผ่านมาทางนี้นะครับก็คือเดินทางผ่านมาทางนี้แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดปรากฏว่างูเห่าที่เป็นงูเห่าเวทมนต์เนี่ยนะครับที่ดินเหนียวที่ปั้นมาเนี่ยก็เลื้อยออกมาแล้วก็ไปกัดเข้าที่ เท้านะครับพระบาทของสุริยเทพ ทีนี้เนี่ยพอไปกัดแล้วด้วยความเป็นงูเห่านะครับจากนั้นเนี่ย พิษของงูเห่าเนี่ยก็เริ่มที่จะแผ่ซ่านขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครที่สามารถแก้ไขได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่งูเห่าธรรมดา นะมันเป็นลักษณะของงูเห่าเวทมนต์นะงูเห่าเสกขึ้นมา อารมณ์ประมาณนี้ไอซิสก็เลยเข้ามาแล้วก็บอกว่า อ๋องูเห่านี้เป็นงูเห่าที่เอ่อฉันทำขึ้นมาเองแหละอืมมีฉันคนเดียวที่สามารถแก้พิษได้ อยากจะให้ช่วยแก้พิษให้ไหมล่ะ อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งสุริยเทพเนี่ยก็ อ่ะใครก็จะไม่อยากตายถูกไหมฮะแต่นี้ก็เลยบอกว่าอ่ะได้ได้ได้งั้นมาช่วยแก้พิษให้ฉันหน่อย นะฮะ ไอซิสก็เลยบอกว่าได้ฉันจะช่วยแก้พิษให้แต่ว่าสุริยเทพเนี่ยจะต้องบอกความลับของจักรวาลมาให้ฉันรู้ก่อน นะฉันถึงจะยอมแก้ให้ ก็ปรากฏว่าสุริยเทพเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะก็เลยอ่ะยอมบอกความลับของจักรวาล ให้กับไอซิสได้รู้ ไอซิสก็เลยยอมแก้พิษให้นะฮะต่อมาเนี่ย สุริยเทพเนี่ยก็เลยเขาเรียกว่า ก็ แก่ละพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มแก่ ครองบัลลังก์ไม่ไหวแล้ว นะครับการเวลาผ่านไปก็เริ่มแก่ครองบัลลังก์ไม่ไหวก็เลยสละบัลลังก์นะครับให้กับโอริซิสเทพโอริซิสซึ่งเป็นพี่ชายของไอซิสเนี่ย ขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็เป็นถือว่าได้เป็น ฟาโรห์องค์แรก นะครับของดินแดนไอยคุปต์ด้วย ไอซิสก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็เลื่อนสถานะจากน้องสาวละเป็นทั้งน้องสาวแล้วก็เลื่อนมาเป็น เมีย ของโอริซิสด้วยนะก็เลยทำให้ไอซิสเนี่ยจึงถือว่าเป็น queen องค์แรกนะครับเป็น นางแก้วนางกษัตริย์องค์แรกของดินแดนไอคุปด้วยนั่นเอง นะครับต่อมาหลังจากที่ <coughs> อาณาจักรอียิปต์เนี่ยดินแดนไอยคุปเนี่ยเริ่มเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเนี่ย โอริซิสเนี่ยก็เลย ไปเผยแพร่ศิลปวิทยาการยังดินแดนอื่นๆนะก็คือเหมือนกับอาจจะมีการล่าอาณานิคมด้วยหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยนะฮะ ยังดินแดนอื่นเนี่ยไอซิสก็เลยได้ขึ้นปกครองอียิปต์แทนในในลักษณะของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็น ผู้สำเร็จราชการแทนประมาณนั้นนะฮะคือ เอ่อโอริซิสไม่อยู่ไอซิสก็เลยถือว่าเป็น queen ก็เลยต้องขึ้นนั่งบัลลังก์แทนเพื่อปกครองอียิปต์ ในช่วงที่ เวลาก็ผ่านไปนะฮะจนกระทั่งในช่วงที่โอริซิสเนี่ยกลับมายังอียิปต์เนี่ย ทีนี้เนี่ยน้องชายนะครับก็คือเทพเซสนะครับ เทพเซสเนี่ยก็แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยชอบพี่ชายอยู่แล้วไม่ค่อยถูกกันมีการแข่งแย่งผลประโยชน์หมายถึงว่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมาตลอดอะนะ ทีนี้เนี่ย เซตเนี่ยพอรู้เรื่องแล้วว่าโอเคพี่ชาย ที่เป็นโอริซิสเนี่ยกำลังจะกลับมายังอียิปต์ก็เลยทำเป็นแกล้งว่าอ่ะเดี๋ยวจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้หน่อยดีกว่าว่าเดี๋ยวพี่ชายกลับมาแล้วทำเป็นจัด งานเลี้ยงให้ซึ่งโอริซิสเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยก็คิดว่าโอเคน้องคงจะหายโกรธแล้วมั้งคงจะแบบว่า น้องคงจะแบบญาติดีด้วยแล้วอะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็เลยอ่ะ คิดว่ากลับใจละปะไปตามคำเชิญ นะไปตามคำเชิญทีนี้ในงานเนี่ยมันก็จะมีลักษณะว่าเซตเนี่ยก็มีการวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะต่อโลงไม้ขึ้นมาโลงหนึ่ง แล้วก็หลอกล่อนะให้โอริซิสเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลงนั้น อ่าโอริซิสด้วยความที่ว่าโอเคน้องชายก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละก็ไว้เนื้อเชื่อใจนะก็เลย เข้าไปในโลงแล้วก็ปรากฏว่าตามแผน เข้าแผนเลย เซตก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยบริวงบริวารเนี่ยตอกฝาโลงปิดไปเลย นะขังโอริซิสอยู่ข้างในโลงนั้นเลย พอตอกเสร็จไม่พอกลัวไม่ตาย นะกลัวว่าโอริซิสจะไม่ตายก็เลย สั่งให้คนเนี่ยเอาโลงไม้เนี่ย ที่ตอกปิดฝาโลงแน่นหนาแล้วก็เอาไปโยนทิ้งลงแม่น้ำไนล์ไปเลย นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย เทพีไอซิสเนี่ยก็กำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย ก็พอรู้เรื่องนะอยู่ที่วังก็รู้เรื่องขึ้นมาว่าอุ๊ยตายแล้วนี่ พี่ชายฉันเทพเซต จัดการเอาผัวฉันไปตอกปิดฝาโลงโยนลงแม่น้ำไนล์ไปแล้วก็ตกใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไงรีบมาที่งาน นะ แล้วก็ปรากฏว่าก็มีการตามหาโลงนะว่าเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ ไปเจอนะ ไปเจอไปเจอก็ตามล่องตามแม่น้ำไนล์ไปแล้วก็ไปเจอโลง ปรากฏว่าพอไปเจอก็สายไปซะแล้วไม่ทัน นะเพราะว่าคนโดนจับใส่โลงแล้วก็ตอกฝาโลงขนาดนั้นแถมยังโดนจับถ่วงน้ำอีกนะก็เรียบร้อยโอริซิสก็ ตายไปแล้วทีนี้ ทำยังไงล่ะ ด้วยความว่า ไอซิสเนี่ยเป็น คือได้รับการสอนเวทมนต์มาอยู่แล้ว ก็มีวิชงวิชาปลุกชีพปลุกอะไรอย่างนี้ก็เลยจัดการเอาศพขึ้นมานะฮะศพของโอริซิสเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ เอาไปซ่อนแอบซ่อนไว้ก่อนที่เกาะไบออสอ่าไบบลอสไบบลอสนะฮะ เอาไปซ่อนไว้ที่เกาะไบบลอสแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำการปลุกชีพขึ้นมานะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย ระหว่างที่ซ่อนอยู่เนี่ยกำลังทำพิธงพิธีเตรียมจะปลุกชีพขึ้นมาเนี่ย เซต นะฮะก็ตามมาจนเจอเพราะว่ารู้ข่าวแล้วว่าเดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไอซิสรู้เรื่องเนี่ยมันต้องตามหา ศพของ สามีของผัวมันแน่นอนฉันตามมาเลยดีกว่าก็ปรากฏว่าตามมานะฮะ แล้วก็มาเจอ ที่กำลังทำพิธงพิธีเนี่ยก็เลยสั่งลูกน้องไปแย่งเอาศพมาไปแย่งเอาศพของโอริซิสมาแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยจัดการสับ นะครับฆ่าหั่นศพเรียบร้อยเลยสับออกมาแยกออกมาได้ประมาณสิบสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยเอาไปกระ ไปกระจายโยนไว้ตามที่ต่างๆนะครับระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการจับไอซิสด้วยจับไอซิสไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ตามไปนะ ก็มีการจับไว้แล้วก็เอาชิ้นส่วนของศพเนี่ยไปโยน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 ไว้ตามที่ต่างๆปรากฏว่า ไอซิสเนี่ย พอหลังจากที่ไปโยนแล้วก็ไม่รู้จะไปตามหาตรงไหนตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจมากอุตส่าห์เจอศพแล้วแท้ๆกำลังจะช่วยแท้ๆแล้วก็มาทำ มาเจอเรื่องแบบนี้อีกก็โอ้หมดอาลัยตายอยากเลยทีเดียวแล้วก็กำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย ไม่อยากทำอะไรเลย จังหวะนั้นเองเนี่ยพอโอริซิสเนี่ยอ่า พอไอซิสเนี่ยอ่อนกำลังลงในที่นี้ก็คือไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วอ่ะใครอยากทำอะไรก็ทำมาฉันไม่สนแล้วฉันเศร้าโศกเสียใจพอได้จังหวะนี้เซตก็เลยมีช่องว่าง ยึดอำนาจนะฮะ ยึดบัลลังก์เลยขึ้นนั่ง ขึ้นครองอียิปต์แทน ตอนนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ย เทพีไอซิสเนี่ยก็เริ่มเหมือนจะเริ่ม ได้สติขึ้นมา หน่อยหนึ่งแล้วว่าฉันร้องไห้ไปเนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาก็เลยไปชวนน้องสาวอีกคนหนึ่งนะครับน้องสาวคนสุดท้องนะครับก็คือ เนปทิสนะครับบอกว่านี่ไปล่องเรือตามหาศพของโอริซิสกันเถอะนะก็ปรากฏว่า สองสีพี่น้องนะครับ ไอซิสกับเนปทิสเนี่ยก็ล่องเรือไปตามแม่น้ำไนล์เพื่อตามหาชิ้นส่วนของศพทั้งสิบสี่ชิ้นของโอริซิส พอเจอชิ้นไหนเนี่ยก็ เก็บมานะครับเก็บมาเก็บชิ้นส่วนมาเจอหัวก็เก็บหัวมาอ่ะเจอขาก็เก็บขามาเจอแขนก็เก็บแขนมาแล้วก็ ด้วยความที่ถึงแม้จะโดนยึดบัลลังก์ไปแล้วนะ แต่ไอซิสเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่าเอ่อเหมือน ฐาน ฐานของประชาชนที่มีความจงรักภักดีต่อพระนางอยู่เนี่ย ไอซิสเนี่ยก็เลยสั่งให้ว่าอ่ะเจอหัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นก็ให้สร้างวิหารขึ้นตรงนี้นะแล้วฉันก็จะเอาหัวไปอ่ะล่องไปอีกหน่อยสองร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยเจอขาใช่ไหมอ่ะงั้นสร้างวิหารไว้ตรงนี้เอ่อเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีวิหารทั้งหมดเกิดขึ้นสิบสี่แห่งนะ แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีการเก็บชิ้นส่วนมา เรื่อยๆมารวมกันไว้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็ ไม่ได้มีแค่เนปทิสที่เป็นน้องสาวมาช่วยแค่นั้นพอคนอื่นที่ก็อย่างว่าครับคืออย่างที่บอกก็คือ ประชาชนแล้วก็ยังมีคนที่จงรักภักดีต่อไอซิสอยู่เนี่ยก็มาช่วยด้วยก็มีทั้งเทพทอสแล้วก็อนูบิสที่มาช่วยด้วยนะฮะ พอทีนี้เนี่ย ก็เก็บชิ้นส่วนครบละได้มาครบละสิบสี่ชิ้นจิ๊กซอว์ ก็นำทั้งชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยกลับไปยังเกาะไบบลอสอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็จัดการ ทำวิธีการรักษาศพไว้ก่อนนะครับตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบฤกษ์ยังไม่เหมาะหรืออะไรก็ใดก็ตามนะ ก็เลยมีการทำมัมมี่ขึ้นมา เพื่อรักษาสภาพศพแล้วก็ดวงวิญญาณของโอริซิสไว้ก่อน ทีนี้เนี่ยพอเจอศพเจออะไรเรียบร้อยแล้วทำมัมมี่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าข่าวมันก็หลุดเข้าไปถึงเซตอีก นะทำให้เซตเนี่ยรู้ว่าอ่ะ ไอซิสเธอ ฟื้นคืนสติแล้วใช่ไหมตอนนั้นยังเห็นเป็นบ้าเป็นบอร้องห่มร้องไห้ ก็ทำยังไงล่ะฉันรู้แล้วเดี๋ยวแกจะต้องไป จับหาชิ้นส่วนทั้งสิบสี่ชิ้นเนี่ยมาปลุกชีพแน่เลยเพราะแกก็มีเวทมนต์อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงดี เซตก็เลยสั่งให้คนเนี่ยนะฮะไปจับ ไอซิสมาแล้วก็ไปขังคุกไว้เลยให้ออกไม่ได้ จะได้ไม่ต้องไป ทำพิธีปลุกชีพปลุกวิญญาณอะไรเงี้ยนะขึ้นมา พอเทพทอสรู้เข้าเนี่ยก็ ไปช่วยแอบไปช่วย แล้วก็พา ตอนที่ไปช่วยเนี่ยนะก็พาไอซิสเนี่ยไปแอบไปซ่อนอยู่แถวแถวบึงใหญ่ บนเกาะแชมมิสก่อน นะครับไม่นานเนี่ย พอไปซ่อนอยู่ตรงนั้นก็คือเหมือนกับ ให้เซตเนี่ยเข้าใจว่าโอเคไอซิสเนี่ยยังอยู่ในคุก นะก็แอบซ่อนอยู่ตรงนั้น เป็นเวลานานจนกระทั่ง ไอซิสคลอดลูกออกมานะครับเป็นเทพโฮรุส นะก็คลอดลูกออกมาเรียบร้อยและด้วยความที่โฮรุสเนี่ยเป็นเด็กที่มีบุญมาก ตอนนั้นเนี่ยไอซิสเองก็แบบ โอ้ลำบากอะเนาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ด้วยความที่เป็นเด็กมีบุญก็มีนางพญางูนะฮะ พญาบูโตพญางูบูโตแล้วก็บริวารนางงูทั้งเจ็ด มาช่วยกันเลี้ยงนะเป็นงูเห่างูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะก็มาช่วยกันเลี้ยงดูเทพโฮรุสเนี่ย จน เติบโตขึ้นมานะก็ช่วยกันเลี้ยง ทีนี้เนี่ย ข่าวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ ไปถึงเซตอีกอยู่ดีว่าแบบเฮ้ย ไอซิสแอบไปคลอดลูกเหรอเนี่ย ตายแล้วจะทำยังไงดีก็เลย แปลงร่างตัวเองนะครับ เป็นแมงป่อง เข้าไป ก็ไปตามหาจนเจอนะไปตามหาทั้งไอซิสกับโฮรุสจนเจอแล้วก็แปลงร่างตัวเองเป็นแมงป่องก็แอบเข้าไปแล้วก็ไป ต่อยปล่อยพิษใส่โฮรุสเนี่ยจนโฮรุสเนี่ยตายไป พอไอซิสเนี่ยกลับมาเห็นว่าอุ๊ยตายแล้วลูกฉันโดนแมงป่องกัดนะฮะก็เกิด โอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังเลยร้องไห้เสียสติเลยก็เลยร้องขอนะครับวิงวอนอ้อนวอนต่อเอ่อ เทพทอสนะครับให้มาช่วย หน่อย คือตอนนั้นก็ยังตัวเองก็มีสติอยู่นะแต่ก็แบบก็เสียใจอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีทีนี้ก็คือเหมือนกับพูดง่ายๆเนี่ย จะทำการปลุกชีพลูกชายเนี่ยลูกของตัวเองเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าข้อแม้ของเวทมนต์ตัวเนี้ยคือมันจะต้องทำในตอนกลางคืน แล้วไอซิสเองเนี่ยก็แบบโอ้นี่มัน กลางวันอยู่เลยแล้วจะทำยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็เลย ไปร้องขอให้เทพนะครับเทพทอสเนี่ยช่วยหน่อยก็คือไปบังแสงอาทิตย์ไว้เพื่อให้ มันกลายจากกลางวันเนี่ยกลายเป็นกลางคืนมีเวลามากพอ ก็เลย อ่ะให้เทพทอสช่วยแล้วก็จัดการชุบชีวิตโฮรุสขึ้นมา จนสำเร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีบางตำรานะครับก็ไม่ได้บอกไว้แบบนี้นะครับตำรามันจะมีอยู่สองแบบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูในแบบแรกก่อนเขาบอกว่า พอโฮรุสเนี่ยตายไปแล้วเนี่ย โฮรุสเนี่ยดวงวิญญาณเนี่ยนะก็ได้กลับไปอยู่กับพ่อก่อนเพราะว่าตอนนั้นโอริซิสยังไม่ได้คืนชีพขึ้นมาใช่ไหมยังเป็นมัมมี่อยู่โฮรุสเนี่ยดวงวิญญาณก็ไปอยู่กับพ่อแล้วก็กลับมาเกิดใหม่นะครับในร่างของนกเบนนูนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยไอซิสเนี่ยก็มีการปลอมตัวเป็นเนฟทิสแล้วก็เข้าไป หาเทพเซสนะครับไปหาเซตแล้วก็ ขอร้องว่าแบบเอ๊ะเหมือนไปไปหลอกล่อให้เซตเนี่ยทำการยกบัลลังก์ให้โฮรุส อืมอันนั้นก็คือตำนานแรกส่วนอีกตำนานหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า เอ่อ พอโฮรุสเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อโตขึ้นเนี่ยก็มีการฝึกฝีมือฝึกกำลังพล แล้วก็ยกทัพ เข้าไป นะครับไปรบกับเทพเซตซึ่งตอนนั้นเซตเนี่ยก็เริ่มแก่ลงแล้วล่ะเพราะว่ากว่าหลานจะโตใช่ไหม เซตก็แก่ลงแล้วก็แน่นอนว่าเซตแพ้ไปนะครับโฮรุสก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์แทนแล้วก็ ต่อมาเนี่ย ครองบัลลังก์ไปนานๆก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับบัลลังก์ นะครับก็เลยยกให้มนุษย์ไปปกครองกันเองละกัน อ่ะสองตำนานก็จะมีเรื่องเล่าประมาณนี้ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ภาพตัดมานะครับในเรื่องของ เอ่อพอโฮรุสเนี่ย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วทีนี้เนี่ยไอซิสก็ เริ่มที่จะดำเนินการต่อก็คือ ทำการชุบชีวิตของโอริซิสสามีเนี่ยนะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ หลังจากที่รักษาสภาพศพมัมมี่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ดำเนินการตามเวทมนต์นะนะก็คือเอ่อชุบชีวิตขึ้นมาได้สำเร็จนะครับชุบชีวิตของโอริซิสขึ้นมาได้สำเร็จจากนั้นก็ กลายเป็นเทพแห่งยมโลกไป นะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของฟาโรห์เป็นต้นแบบของการทำมัมมี่ เพื่อรอการฟื้นคืนชีพด้วยนั่นเองก็คือเหมือนจะพูดง่ายๆก็คือ โอริซิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นมัมมี่องค์ตัวแรกของโลกประมาณนี้นะแล้วก็เป็น ตัวแทน ของฟาโรห์เลยเพราะถือว่าเป็น ผู้ที่ได้รับการครองบัลลังก์ต่อมาจากสุริยเทพนั่นเองก็คือแบบเหมือนแบบฟาโรห์องค์แรกประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็โอริซิสเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อเทพแห่งยมโลกไปเพราะว่ามีการตาย นะ ทั้งโอ้โหแต่ละเคสนี่โดนแอบหลอกลงไปในโลงตอกฝาโยนทิ้งแม่น้ำไนล์ซ้ำยังไม่พอมาโดนสับศพอีกอะไรเงี้ย ก็ เลยกลายเป็น เทพแห่งยมโลกไปนะครับ ช่วงท้ายสุดนี่นะครับก็เดี๋ยวมาเสริมกันอีกนิดหนึ่งในช่วงของตำนานที่บอกไว้สองตำนานนะนะ บอกว่าย้อนกลับไปในช่วง ที่บอกว่าโฮรุสเนี่ย พอโตขึ้นมาใช่ไหมก็ทำการยกทัพไปรบกับเซตเนี่ย แล้วก็ที่บอกว่าเซตแพ้ใช่ไหมโฮรุสชนะแล้วก็ขึ้นครองบัลลังก์ อันตอนนี้นะครับก็คือระหว่างที่ เซตกับโฮรุสเนี่ย ทำการรบกันเนี่ยนะโฮรุสเนี่ย ต้องการที่จะฆ่าเซตทิ้งนะครับตอนนั้นนะต้องการจะฆ่าเซตทิ้งไปเลยแต่ว่า ไอซิสเนี่ยด้วยความที่ว่า เซตเนี่ยยังไงก็ถือว่าเป็นพี่ก็ถือว่าเป็นลุงของโฮรุสใช่ไหมก็เลยมาขอห้ามไว้ นะมาขอห้ามไว้ว่าแบบโอ๊ยอย่าฆ่าเลยอย่าฆ่าเซตเลยนะเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นลุงของลูกนะอะไรประมาณนี้ก็ทำให้โฮรุสเนี่ยตอนนั้นเนี่ย รู้สึกโกรธว่าโกรธมากโกรธแม่ตัวเองว่าแบบ แม่ นี่ทำไมแม่ เป็นคนอย่างนี้ นี่เซตนะฆ่าพ่อไม่พอนะยังเอาศพพ่อไปสับเป็นชิ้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 นอีกแล้วก็เนี่ยเอาแมงป่องมาต่อยหนูด้วยนะอะไรประมาณนี้ก็แค้นโกรธแม่ตัวเองตอนนั้นก็เลยพลั้งมือนะครับ เอาดาบเนี่ยฟันคอไอซิสเนี่ยจนขาดเลย ไอซิสเนี่ยก็เลยถือได้ว่าเป็นผู้นำทางวิญญาณทั้งหลายนั่นเอง คือด้วยความที่โอริซิสเนี่ยเป็น เทพแห่งยมโลกแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำนานเนี้ยเขาก็จะถือว่าอ๋อไอซิสก็คือเป็นผู้นำทางวิญญาณในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อทุกคนตายแล้ว ดวงวิญญาณก็จะไปพบกับไอซิส แล้วเทพีไอซิสเนี่ยก็จะเป็นคนนำทางดวงวิญญาณให้ไปพบกับเทพโอริซิสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออีกตำนานหนึ่งนะครับส่วนอีกตำนานหนึ่ง นะครับบอกว่าหลังจากที่ โฮลุส ได้ จัดการฆ่าตัดหัวแม่ตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ โฮลุสก็รู้สึกว่า รู้สึกผิดอะนะที่แบบเหมือนกองข้าวนาฆ่าแม่อุ๊ยตายละฉันตัดหัวแม่ไปแล้วทำไงดี ก็เลยเอาหัววัวนะครับหัวของวัวเนี่ยมาต่อให้ แต่บางตำนานเขาก็บอกว่าไม่ใช่โฮรุสเป็นคนเอามาต่อนะเป็นเทพทอสเนี่ยแหละที่เป็นคนนำหัวของวัวเนี่ยมาต่อให้ เพื่อที่จะหนีนะครับหนีเซต ไม่ให้เซตเนี่ยจำได้แล้วก็ ไม่ให้มาจองเวรจองกรรมอะไรกันอีกนะประมาณนั้นแล้วก็บอกว่าไอซิสตายไปแล้วไงก็ นี่เป็นหัววัวไม่ใช่ไอซิสแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของเทพเทพีไอซิสเนี่ยนะครับก็ในสมัยแรกๆเนี่ย ชาวกรีกเนี่ยจะมีการบูชา อยู่นะครับ ในส่วนของเทพีไอซิสต่อมาเนี่ย ชาวโรมันเนี่ยก็ มานับถือบ้าง นะครับ มานับถือตามในฐานะของเทพมารดอนหรือว่า พระแม่สวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จบลงนะครับในส่วนของเทพีไอซิสที่เป็นเทพีแห่งมนตราแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นเทพองค์แรกของหนังสือเล่มนี้ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร เคยอ่านหรือว่าผู้ที่ศึกษาประวัติอียิปต์วิทยามามีความเห็นแตกต่างกันยังไงนะครับหรือว่ามีตำนานอะไรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังได้ที่คอมเมนต์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ